สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคน ผมนายวินิต ปู่วงศ์ เลขานุการสาขาพรรคสังคมประชาธิปไตยไทยจังหวัดชลบุรี วันนี้ก็จะมาชวนคิดชวนคุยเรื่องการเมืองเช่นเดิม วันนี้ประเด็นแรก ย้ำเตือนอีกครั้งหนึ่ง ขอเชิญชวนพี่น้องกรรมกรผู้ใช้แรงงาน พี่น้องชนชาติพันธุ์ พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ ร่วมกันบริจาคภาษีที่เรายื่นทุกปีอยู่แล้ว รหัส 076 พรรคสังคมประชาธิปไตยไทย เพื่อสนับสนุนพรรคการเมืองที่มีอุดมการณ์และความมุ่งมั่น อาสาเข้าไปทำงานการเมือง เพื่อเปลี่ยนแปลงโครงสร้างทางสังคม และเพื่อให้คำว่าประชาธิปไตยต้องเพื่อคนส่วนใหญ่ ไม่ใช่เพื่อพวกพ้องหรือตระกูลใดตระกูลหนึ่ง เพราะฉะนั้นผมย้ำเตือนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอเชิญชวนบริจาคภาษี กรอกรหัส 076 ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าเราไม่ได้จ่ายเพิ่มเติมแต่อย่างใดทั้งสิ้น เพราะเรายื่นเสียภาษีทุกปีอยู่แล้ว แต่สืบเนื่องจากกฎหมายพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมือง ให้ประชาชนทั่วไปที่เสียภาษี กรอกรหัสพรรคการเมืองที่ตัวเองจะสนับสนุน เพื่อเป็นตัวแทนของพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคน ตัวแทนของกรรมกรผู้ใช้แรงงานทุกคน เข้าไปบริหารประเทศเพื่อคนส่วนใหญ่ ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคน พ่อแม่พี่น้องกรรมกรผู้ใช้แรงงานทุกคน ได้กรอกรหัสในใบที่เรายื่นภาษีทุกปี 076 ซึ่งจะบริจาคภาษีได้ไม่เกิน 500 บาท ย้ำเตือนนะครับ เราไม่ได้จ่ายเพิ่ม เป็นภาษีที่เราเสียอยู่แล้ว แต่กฎหมายกำหนดว่ารัฐบาลจะต้องหักเงินที่พ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคน พี่น้องกรรมกรผู้ใช้แรงงานทุกคนเสียภาษีอยู่แล้ว ตามวัตถุประสงค์ที่กรอกในใบยื่นเสียภาษี บริจาคให้พรรคใด รัฐบาลต้องหักจากภาษีที่เก็บจากพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคน เก็บจากพี่น้องกรรมกรผู้ใช้แรงงานทุกคน ให้พรรคการเมืองคนละไม่เกิน 500 บาท ก็ขอเชิญชวนนะครับ เราเสียภาษีอยู่แล้วไม่ได้จ่ายเพิ่ม แต่ขอเชิญชวนสนับสนุนพรรคสังคมประชาธิปไตยไทย เพื่อเป็นแรงหนุน ส่งคนเข้าไปทำงานการเมืองเพื่อประโยชน์ของคนส่วนใหญ่ เพื่อปรับเปลี่ยนโครงสร้างประเทศให้มีความยุติธรรม มีธรรมาภิบาล ทรัพยากรต้องเพื่อคนส่วนใหญ่ ไม่ใช่เพื่อคนตระกูลใดตระกูลหนึ่ง หรือไม่ใช่เพื่อพวกพ้องของนักการเมืองนี่เป็นประเด็นแรก ประเด็นต่อมา เรื่องการพัฒนาประเทศ ควรเป็นขบวนการที่ครอบคลุมและยั่งยืน โดยคำนึงถึงมิติทางเศรษฐกิจ สังคมสิ่งแวดล้อมและการเมือง เพื่อให้เกิดความสมดุลและยั่งยืนในระยะยาว นี่เรามาดูกันว่าประเทศเราเข้าข่ายแบบไหนอย่างไรหรือไม่ การพัฒนาเศรษฐกิจ ต้องส่งเสริมภาคเศรษฐกิจที่หลากหลาย ทั้งอุตสาหกรรมบริการและเกษตรกรรม เพื่อลดความเสี่ยงจากการพึ่งพาภาคเดียว นวัตกรรมเทคโนโลยีต้องสนับสนุนการวิจัยและพัฒนา เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันในระดับโลก นี่บ้านเราเป็นแบบนี้ไหม การค้าและการลงทุน สร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการค้าและการลงทุนทั้งภายในและต่างประเทศ การสร้างงานมีคุณค่า ส่งเสริมการสร้างงานที่มีคุณค่าและมีรายได้ที่เหมาะสม นี่รัฐบาลปัจจุบันนี้ส่งเสริมหรือไม่ พี่น้องสหภาพยานภัณฑ์ถูกปิดกิจการ2 เดือนกว่าแล้วยังไม่ได้ค่าชดเชยนะครับ ทั้งที่มีกฎหมายกำหนดว่าเลิกจ้างต้องจ่ายค่าชดเชยทันที การพัฒนาสังคม เช่นการศึกษา พัฒนาระบบการศึกษาที่มีคุณภาพและเข้าถึงได้ทุกคน เพื่อสร้างทรัพยากรบุคคลที่มีศักยภาพ นี่บ้านเราเน้นการพัฒนาศึกษาหรือไม่ กว่าลูกตาสีตาสาจะเรียนจบปริญญาตรีนี่สายตัวแทบขาด นี่เรียกว่าส่งเสริมหรือไม่ ด้านสุขภาพ สร้างระบบสุขภาพที่แข็งแรงและครอบคลุมเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชน ด้านความเท่าเทียม ลดความเหลื่อมล้ำทางสังคมและเศรษฐกิจ โดยเฉพาะในกลุ่มเปราะบาง ส่งเสริมวัฒนธรรมท้องถิ่นและความหลากหลายทางวัฒนธรรม นี่ลดความเหลื่อมล้ำไหมครับ ทางเศรษฐกิจ เดินไปเข้าร้านสะดวกซื้อ เดินไปเข้าห้างไหนก็มีแต่ของเจ้าสัวครับ ร้านโชห่วย ตาสีตาสา ตายเรียบครับ การพัฒนาประเทศเรามันถึงล้าหลังกว่าประเทศอื่น การพัฒนาสิ่งแวดล้อมต้องส่งเสริมการใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างมีประสิทธิภาพและยั่งยืน พลังงานสะอาดลดการพึ่งพาพลังงานฟอสซิลและส่งเสริมพลังงานทดแทน การจัดการขยะและมลพิษ ต้องพัฒนาระบบการจัดการขยะและลดมลพิษทางอากาศ น้ำและดิน นี่ฝุ่น PM 2.5 พี่น้องประชาชนคนไทยในเมืองใหญ่แทบจะหายใจไม่ออกอยู่แล้ว ยังไม่เห็นมีมาตรการที่ชัดเจนจากรัฐบาลนำโดยนายกแพทองธารชินวัตร นี่ยังไม่เห็นเป็นรูปธรรมอะไรเลยครับ นอกจากให้พ่อแม่พี่น้องขึ้นรถไฟฟรี รถไฟฟ้าตามเมืองใหญ่ฟรี 4-5 วัน แล้วก็เอาเงินไปจ่ายให้นายทุน นี่ช่วยใครครับ ช่วยให้นายทุนมีรายได้เพิ่มเติมใช่ไหม งบกลางเบิกง่ายจังครับ แต่ทีพ่อแม่พี่น้องผู้ใช้แรงงานสหภาพแรงงานยานภัณฑ์ไปขอเบิกงบกลาง เพื่อมาช่วยค่าชดเชยเขา แล้วก็ให้รัฐใช้อำนาจไปบี้เอากับเจ้าของบริษัทยานภัณฑ์บอกทำไม่ได้ แต่เบิกงบกลางมาสร้างผลกำไรให้นายทุน นี่แป๊บเดียวครับ นี่ชัดเจนครับว่าเขาทำเพื่อใคร การปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ควรเตรียมความพร้อมและลดผลกระทบจากภาวะโลกร้อน นี่ก็เป็นปัจจัยสำคัญครับ ภาวะโลกร้อนภัยแล้ง จะทำยังไง นโยบายรัฐจะขับเคลื่อนแบบไหนอย่างไร นี่เงียบครับ การพัฒนาการเมืองและการปกครอง ควรมีธรรมาภิบาลส่งเสริมความโปร่งใส และความรับผิดชอบในการบริหารประเทศ การมีส่วนร่วมของประชาชน สร้างกลไกประชาชนมีส่วนร่วมในการตัดสินใจนโยบายสาธารณะ สร้างความมั่นคงภายในประเทศและส่งเสริมสันติภาพระหว่างประเทศ กฎหมายความยุติธรรมควรพัฒนาระบบกฎหมายที่แข็งแรงและเป็นธรรม นี่เป็นธรรมไหมครับ มีเงินมีอำนาจทางการเมืองศาลตัดสินถึงที่สุดว่าทุจริตคอร์รัปชันถวายฎีกาเพื่ออภัยลดโทษ ราชโองการชัดเจนให้กลับไปติดคุก1 ปี ไม่ติดคุกสักวันครับ แล้วด้านกฎหมายความยุติธรรมนี่ถือว่าล้มเหลวครับ เข้าข่ายรัฐล้มเหลวครับ บังคับใช้กฎหมายไม่มีประสิทธิภาพครับ การพัฒนาด้านโครงสร้างพื้นฐาน ระบบคมนาคมควรพัฒนาระบบขนส่งสาธารณะ และโครงสร้างพื้นฐานที่ทันสมัย ระบบดิจิทัลและเทคโนโลยีสารสนเทศ สร้างโครงข่ายอินเทอร์เน็ตและระบบดิจิทัลที่ครอบคลุมและมีประสิทธิภาพ ระบบสาธารณูปโภค พัฒนาระบบน้ำไฟฟ้า และสาธารณูปโภคพื้นฐานให้เพียงพอและมีคุณภาพ การพัฒนาระหว่างประเทศ ความร่วมมือระหว่างประเทศควรสร้างความสัมพันธ์และความร่วมมือกับประเทศอื่นๆ ในด้านเศรษฐกิจ การเมืองและสังคม การค้าเสรีและความร่วมมือระดับภูมิภาค เข้าร่วมและส่งเสริมการค้าเสรีและร่วมมือในระดับภูมิภาค การพัฒนาอย่างยั่งยืน เป้าหมายการพัฒนาอย่างยั่งยืน ต้องดำเนินการตามเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนของสหประชาชาติ การวางแผนระยะยาว รัฐบาลควรมีวิสัยทัศน์และแผนการพัฒนาที่ชัดเจนในระยะยาว การพัฒนาประเทศควรเป็นกระบวนการที่ทุกภาคส่วนในสังคมมีส่วนร่วมและต้องคำนึงถึงความสมดุลระหว่างการเติบโตทางเศรษฐกิจ การพัฒนาสังคม การรักษาสิ่งแวดล้อม เพื่อให้เกิดความยั่งยืนและความสุขอย่างแท้จริงของประชาชนในระยะยาว นี่ต้องหันกลับมามองว่าประเทศไทยเรามีวิสัยทัศน์และแผนพัฒนาไหมครับ เทียบเคียงกับประเทศอื่นในอาเซียนเขาไปไกลแล้วครับ ประเทศสิงคโปร์ เรียนฟรีอย่างน้อยปริญญาตรีคือฟรีจริงๆ นะครับ ไม่เก็บค่าใช้จ่ายสักบาท หลักสูตรการศึกษาปรับเปลี่ยนให้สู่หลักสูตรแห่งอนาคต ท่องจำเขายกเลิกกันหมดแล้วครับ เขาเน้นการคิดวิเคราะห์ของเด็ก เพราะในอนาคตข้างหน้า งานเกี่ยวกับการคิดวิเคราะห์และออกแบบนั้น เป็นงานสำหรับงานในอนาคตข้างหน้า การคิด การวิเคราะห์ การวางแผน การออกแบบเทคโนโลยี AI ใหม่ๆ นี่บ้านเรายังไม่ขยับเลยครับ แผนรัฐบาลก็ไม่ชัดเจน ง่วนอยู่กับการแก้ไขรัฐธรรมนูญ โดยไม่คำนึงถึงว่าการพัฒนาประเทศในอนาคตเราต้องพัฒนาคน ให้มีความรู้ให้มีศักยภาพ เท่าทันกับการเปลี่ยนแปลงเศรษฐกิจสังคมของโลก ซึ่งประเทศอื่นไปไกลแล้วครับ ประเทศสิงคโปร์ทุ่มงบประมาณ เพื่อพัฒนา skill สำหรับนักศึกษา ที่เป็นกำลังพัฒนาประเทศ ให้รู้เท่าทัน กับการเปลี่ยนแปลงที่ เทคโนโลยีและ AI กำลังจะเข้ามาเปลี่ยนแปลงโลก นี่เรายังไม่มีแผนเลยครับ นี่น่าเป็นห่วงครับ ถ้าแนวคิดนักการเมือง ยังคิดแบบเดิมๆ ประชาชนฉลาดก็ปกครองยาก แล้วการพัฒนาประเทศจะไปแบบไหนอย่างไรครับ นี่ประเด็นแรกที่มาชวนคิดชวนคุยพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ ถึงเวลาแล้วหรือยัง ที่เราจะต้องปรับเปลี่ยน แนวคิดนักการเมืองเดิมๆพรรคเดิมๆ เพราะประเทศเราจะล้าหลังไปเรื่อยๆนี่ประเด็นแรกที่จะมาชวนคิดชวนคุย ประเด็นต่อมา เราพูดถึงประเด็นการพัฒนาประเทศแล้วมาพูดถึงประเด็น ตัวชี้วัดความสุขประชาชนภายในประเทศ ว่าเราวัดจากปัจจัยอะไรบ้าง และเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยคิดตามผมว่า บ้านเรามีสักอย่าง ดัชนีชี้วัดความสุขของประชาชนตัวแรกคือดัชนีชี้วัดทางเศรษฐกิจ รายได้เฉลี่ยของประชากร เป็นตัวชี้บ่ง ความสำคัญของมาตรฐานการครองชีพ นี่พ่อแม่พี่น้องประชาชน รายได้พออยู่พอกินไหม หนี้สินยังล้นพ้นตัวกันอยู่เลย แล้วจะเอาความสุขที่ไหนครับ อัตราการว่างงาน การมีงานทำส่งผลต่อความมั่นคงและคุณภาพชีวิต นี่ สถาบันวิจัยกสิกรไทยออกมาเปิดเผยว่า โรงงานปิดตัวไม่น้อยกว่าเดือนละ100โรงงาน คนก็ตกงานรายได้ก็ไม่มีหนี้สินก็ล้นพ้นตัว นี่ฝาก แชร์ไปถึงรัฐบาลนะครับว่า จะ ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขอย่างไร ความเหลื่อมล้ำทางรายได้ ความเท่าเทียมในการกระจายรายได้มีผลต่อความสุข โดยรวม นี่บ้านเรายังได้อันดับหนึ่งอยู่นะครับรวยกระจุกจนกระจาย ความเหลื่อมล้ำเป็นอันดับหนึ่งของโลกอยู่ ตัวชี้วัดตัวที่สองด้านสังคม ด้านการศึกษา การเข้าถึงการศึกษาที่มีคุณภาพช่วยส่งเสริมความสุข นี่ผมกล่าวไปแล้ว ลูกตาสีตาสากว่าจะจบปริญญาตรีนั้นสายตัวแทบขาดครับ ต้องเอาที่ไปเข้าธกสต้องขายวัวขายควาย กว่าลูกจะจบปริญญาตรีแต่ในสิงคโปร์เรียนฟรีทุกอย่างครับ พ่อแม่พี่น้อง พ่อแม่ผู้ปกครองไม่ต้องจ่ายสักบาท ฟรีทุกอย่างครับ เนี่ยเทียบให้เห็นกับประเทศเพื่อนบ้านเราชัดๆด้านสุขภาพอายุขัยเฉลี่ยของคุณภาพบริการสุขภาพเป็นปัจจัยสำคัญ นี่พี่น้องในเมืองตามเมืองใหญ่สูด PM 2.5 ทุกวัน เนี่ยสุขภาพในอนาคตมันจะดีได้อย่างไร ที่อยู่อาศัยการเข้าถึงที่อยู่อาศัยที่เหมาะสมและปลอดภัย นี่ก็เป็นประเด็นที่สำคัญตัวชี้วัดความสุขของประชาชน ตัวชี้วัดต่อไปด้านสิ่งแวดล้อม คุณภาพอากาศและน้ำสภาพแวดล้อมที่ดีส่งผลต่อสุขภาพและความเป็นอยู่ แล้วเราหันกลับมามองว่า สภาพอากาศ สภาพน้ำในประเทศไทยนั้นเป็นแบบไหนอย่างไร พอฝนตกมากน้ำก็ท่วม พอฝนไม่ตกน้ำก็แล้ง แต่ทำไมประเทศอื่นเขาบริหารจัดการน้ำได้ ยกตัวอย่างประเทศญี่ปุ่น ที่นาทุกไร่ทุกตารางเมตร ระบบน้ำเข้าถึงหมดครับ ชาวนาประเทศญี่ปุ่นเขาถึงไม่เดือดร้อนเรื่องน้ำและพัฒนาพันธุ์ข้าวตอนนี้เป็นอันดับหนึ่งของโลก ชาวนารวยกว่านักธุรกิจก็มีครับ รัฐบาลต้องปรับเปลี่ยนนโยบายและส่งเสริมอย่างจริงจังครับ ต่อไปพื้นที่สีเขียวการเข้าถึงธรรมชาติและพื้นที่สาธารณะ นี่บ้านเราภูเขาหัวโล้นซะเยอะ คนต้องวิ่งไปหาธรรมชาติไปเขาใหญ่ ไปม่อนแจ่ม วิ่งหาธรรมชาติหลายร้อยกิโลครับ เรื่องธรรมชาติเรื่องพื้นที่สาธารณะ จะต้องอยู่ใกล้ตัวประชาชนถึงจะมีความสุข ยกตัวอย่างประเทศญี่ปุ่น พื้นที่สีเขียวเขาเยอะมากครับ คนญี่ปุ่นส่วนใหญ่เดินไปทำงานครับยกตัวอย่างอย่างโตเกียวนี่ทำไมคุณภาพอากาศเขาไม่เสียครับ นี่ผมบอก รัฐบาลให้ก็ได้ ไปดูงานไปดูประเทศญี่ปุ่นเลยครับ ว่าเขาแก้ไขสภาพอากาศยังไง โตเกียวนี้ประชาชนหนาแน่นกว่าประเทศไทยในกรุงเทพอีกนะครับ ทำไมคุณภาพชีวิตเขาเกี่ยวกับสภาพอากาศ เขาถึงเดินไปทำงานสูดอากาศบริสุทธิ์ในเมืองหลวงได้ แต่บ้านเราตามเมืองใหญ่ทำไมทำไม่ได้ นี่รัฐบาลต้องเอาจริงเอาจัง ดัชนีตัวชี้วัดต่อไปความปลอดภัย อัตราการเกิดอาชญากรรมความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน นี่ในบ้านเรานักการเมืองฝ่ายค้านกัมพูชามาโดนยิงตายที่นี่ ดาราจีนชื่อดังซิงซิง โดนแก๊งคอลเซ็นเตอร์มาอุ้มในไทย มีความปลอดภัยไม่มีแล้วประชาชนจะมีความสุขอย่างไรครับ ความมั่นคงทางสังคม ความสงบสุขและเสถียรภาพภายในประเทศ การเมืองมีแต่จะยื้อแย่งแข่งกันไปนั่งเก้าอี้รัฐมนตรี ประชาชนโดนนักการเมืองปลูกฝังให้แบ่งฝักแบ่งฝ่าย เสื้อสีนู้นเสื้อสีนี้อยู่ฝ่ายนู้นฝ่ายนี้ ทั้งที่นโยบายการเมืองนั้นมีผลต่อทุกคน พี่น้องเข้าไปเติมน้ำมันเขาเลือกไหมครับว่าพี่น้องสนับสนุนพรรคไหน อยู่สีไหน เขาไม่ได้เลือกใช่ไหมครับ เราได้รับผลกระทบกันหมด นี่เป็นวาทกรรมที่นักการเมืองใส่เข้าไปในความคิดของพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคน ว่าพรรคนั้นเป็นอย่างนี้ต้องมาสนับสนุนพรรคนี้พรรคนี้เป็นอย่างนั้นต้องมาสนับสนุนพรรคนั้น ทั้งที่เขาทำให้เห็นว่าเวลาเขาได้รับการเลือกตั้งเข้าไป คนแรกที่จะวิ่งหาพรรคที่จัดตั้งรัฐบาลได้ คือนายทุนพลังงานครับ ดัชนีตัวชี้วัดต่อไปความสุขเชิงอัตวิสัย การสำรวจความสุขการสอบถามประชาชนเกี่ยวกับความพึงพอใจในชีวิต ดัชนีความสุขแห่งชาติ ใช้ในบางประเทศเช่นภูฏาน ดัชนีตัวชี้วัดอื่นๆการมีส่วนร่วมทางการเมือง การมีสิทธิ์มีเสียงในขบวนการตัดสินใจ นี่ประชาชนมีส่วนร่วมจริงครับ ได้ไปเลือกตั้งจริงครับ แต่ประเทศไทยตั้งการเลือกตั้งตั้งแต่หมู่บ้านยันระดับประเทศ ซื้อเสียง โดยใช้เงินมหาศาล นี่ประชาชนมีส่วนร่วมโดยสมัครใจหรือมีแรงจูงใจพาไป เรื่องการซื้อเสียงคือการทุจริตคอร์รัปชันตั้งแต่เริ่มต้น นักการเมืองเอาเงินมาจากไหนครับ ก็เอาเงินมาจากการทุจริตคอร์รัปชัน มีเงินมาซื้อเสียงเข้าไปเป็นนักการเมือง ทุจริตคอร์รัปชัน หาทุนเพื่อจะมาซื้อเสียง แล้วเข้ามามีอำนาจอีก ประชาธิปไตยบ้านเรามันถึงวนลูปอยู่อย่างนี้ครับ ไม่ไปไหนครับ แทนที่เงินภาษีจากพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคน ไม่ต่ำกว่าปีละ 2.8 ล้านล้าน เข้าไปในกระเป๋านักการเมืองที่ซื้อเสียงเข้าไปหมด ความสัมพันธ์ทางสังคม ความแข็งแกร่งของชุมชนและความสัมพันธ์ระหว่างบุคคล ตัวอย่างดัชนีชี้วัดใช้วัดความสุข จัดอันดับประเทศตามความสุขของประชากร วัดจากสุขภาพการศึกษาและรายได้ วัดความสุขจากหลายปัจจัย เช่น ที่อยู่อาศัย สุขภาพ และการศึกษา ความสุขของประชาชน วัดได้จากทั้งปัจจัยทางเศรษฐกิจ สังคม สิ่งแวดล้อม และความปลอดภัย รวมถึงการรับรู้ของประชาชนเอง การพัฒนาปัจจัยเหล่านี้จะช่วยยกระดับความสุขโดยรวมของประเทศได้อย่างยั่งยืน นี่ประเด็นที่ผมนำมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคน เพื่อเปรียบเทียบ และเพื่อชวนคิดชวนคุยให้เห็นว่า เรื่องที่ผมได้กล่าวมานี้ เรามีสักเรื่องไหมครับ นโยบายรัฐ การบริหารประเทศ รัฐบาลเป็นปัจจัยสำคัญ ถ้านโยบายรัฐไม่เอาจริงเอาจัง ไม่แก้ไขปัญหาความทุกข์ยากลำบากของพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทย ไม่ว่าจะเป็นรายได้ที่ไม่พออยู่พอกิน ฝุ่น PM 2.5 อากาศแทบหายใจไม่ออก ความปลอดภัยในประเทศ ปล่อยให้แก๊งคอลเซ็นเตอร์เข้ามาจับคนในประเทศไทยเพื่อไปค้ามนุษย์ แล้วประชาชนจะมีความสุขอย่างไรครับ วันนี้ผมมาชวนคิดชวนคุย เพียงแค่นี้ ย้ำเป็นประเด็นสุดท้าย ถ้าอยากเปลี่ยนแปลงประเทศ ให้ไปสู่ประเทศที่มีความมั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน ภาคประชาชนต้องเข้มแข็ง อย่าเลือกคนที่ซื้อเสียงเข้าไป เพราะถ้าเราเลือกนักการเมืองเดิมๆ นักการเมืองที่ซื้อเสียง เราก็จะได้คุณภาพชีวิตแบบเดิมๆ ครับ วันนี้ผมมาชวนคิดชวนคุย เพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ